สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ปูสิพามาอัปเดต กิ่งโหระพาที่ปูปักชำไปเนาะจ้า มื้อนี้ก็ครบเจ็ดมื้อพอดีจ้าพี่น้อง พามาจอบมาซ่อมเบิ่งเนาะจ้าว่าสภาพเขาเป็นจั่งใด แบบนี้เนาะจ้าแสดงว่ารอดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้า กิ่งก้านใบสดชื่นเนาะจ้า บ่เหี่ยวบ่เฉา ใบนี่ก็หงายขึ้นเนาะจ้า บ่เสียหายเลยจ้านี่เป็นที่น่าพอใจอย่างคักครบเจ็ดมื้อ แต่ว่าปูสิเลี้ยงไว้ในถุงเพาะชำนี่อีกจัก อีกจักระยะหนึ่งก่อนจ้า ก่อนปูสิเอาไปปลูกลงดินลงกระถางใหญ่เนาะจ้า ถึงสิย้ายเขา เดี๋ยวมาเบิ่งกิ่งที่อ่อนกว่าหมู่เนาะจ้า ที่เป็นก้านที่บ่แข็งแรง เท่าสองก้านนี้เนาะจ้า ก้านนี้น่ะก็เป็นก้านที่แก่อยู่ แต่ว่าบ่แก่จัดเท่าสอง สองก้านนี้เนาะจ้า มาเบิ่งผล ผลลัพธ์เนาะจ้า ใบเขาสิเฉาเนาะจ้านี่ ใบเขาสิเฉา ใบขว่ำลงเห็นบ่จ้านี่ ใบขว่ำลง ใบอยากสิเฉาไปหน่อยนึง นี่ ใบอยากสิอ่อน อยากสิเฉาหน่อยนึงจ้ะ แต่ว่าก็ติดอยู่ดอกจ้า ติดอยู่ เพราะว่าใบอ่อนเขาก็ยังตั้งหลักหงายขึ้นอยู่จ้ะ ใบอ่อน ใบอ่อนยอดแซมเนาะจ้ะ เขาก็ตั้งท่าขึ้นดีอยู่ แต่ว่าใบใหญ่นี่เฉาเหี่ยวเนาะจ้ะ ดอกนี่ก็บาน ดอกก็บานเนาะจ้ะ ตอนปลูกปักชำดอกทันได้บาน อันนี้ดอกก็บาน ก็แสดงว่าเขาตั้งหลักได้คือกัน เจริญเติบโตได้แน่นอนเนาะจ้ะ ติดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ให้เบิ่งความแตกต่างเนาะจ้ะ ความแตกต่าง ก้านที่แข็ง ก้านที่แก่จัดเนาะจ้ะ ยอดเขาเงยขึ้นเรียบร้อยแล้วจ้ะ ใบนี่บ่มีเฉาเลยจ้ะ ใบบ่มีเฉาเลย จ้า ปูก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า